ทำความรู้จัก 8 ไฮโซหนุ่ม หวานใจนางเอกดัง ที่หลายคนสงสัยทำงานอะไร จะมีใครกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ไฮโซเควิน แฟนหนุ่มสุดหล่อของนางเอกสาวมีนพีชญา ที่คบหาดูใจกันมานาน 2 ปีแล้ว ความรักที่พัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนสู่สถานะคำว่าแฟน และทั้งคู่เคยให้สัมภาษณ์ว่ามีแผนจะวิวาห์แล้วด้วย และเชื่อว่าหลายคนนั้นคงอยากรู้จักหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนว่าเขานั้นทำงานอะไร ไฮโซเควินเป็นหนุ่มหล่อชาวเชียงใหม่ อายุ 34 ปี ปัจจุบันเป็นนักวิทยากร 2 ภาษาในเมืองไทย และประกอบอาชีพเป็นนักธุรกิจ นั่งตำแหน่ง Marketing Director ของ SCG Home ขอนแก่นอีกด้วยนั่นเองครับ ไฮโซวิวชวิน เจียรวนนท์หนุ่มหล่อข้างกายของนางเอกสาวเบลล่ารานี หนุ่มคนนี้โปรไฟล์นั้นเขาคือนักธุรกิจหนุ่มไฟแรง ทายาทตระกูลดังหมื่นล้าน ที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักลงทุนรุ่นใหม่ ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปัจจุบัน เพราะช่วง 3 ปีก่อนเขาได้ดูแลและบริหารสินทรัพย์มูลค่าหลายพันล้านเหรียญ และยังมีธุรกิจอีกหลากหลายกิจการอยู่ในมืออีกด้วยนั่นเองครับ ไฮโซเฟรม ภีมเดช สามีสุดหล่อของนางเอกสาวแมทภีรนีย์ นักธุรกิจหนุ่มที่เป็นหุ้นส่วนของร้านอาหารดังอย่าง Home Bar and Restaurant และหนุ่มคนนี้ยังดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานบริษัท Wing Advisory ซึ่งเป็นบริษัทให้คำปรึกษาและวางแผนธุรกิจ และเขายังมีผลงานให้คำปรึกษาและจัดทำแผนธุรกิจให้กับแบรนด์ดังๆ อย่างร้านเสื้อผ้า SOS และร้านเบเกอรี่ Eric Kayser อีกด้วยนั่นเองครับ ไฮโซนิก สามีสุดหล่อของนักแสดงสาววุ้นเส้นวิริฒิพา หนุ่มไฮโซหล่อตี๋ที่ปัจจุบันเป็น CEO บริษัท Qualitech Public Company Limited ดำเนินธุรกิจวิศวกรรมความปลอดภัย โดยที่ผ่านมาชื่อของนิกธนภูมิกูล จะปรากฏเป็นข่าวในงานสังคมต่างๆ และงานสำคัญของกลุ่มเพื่อนเซเลบริตี้คนดังอยู่บ่อยครั้ง ไฮโซฟุกชลักว่าที่เจ้าบ่าวของนางเอกสาวบีน้ำทิพย์ ไฮโซหนุ่มนักธุรกิจทายาทเพียงคนเดียว ผู้คร่ำวอดในวงการอสังหาริมทรัพย์ ไฮโซฟุกเป็นเจ้าของคอนโดมิเนียมให้เช่านับพันห้อง และยังเป็นเจ้าของโครงการนำเข้านาฬิกาแบรนด์หรูหลากหลายแบรนด์กันเลยทีเดียว ไฮโซไนประไนว่าที่เจ้าบ่าวของนางเอกสาวแต้วณฐพร หนุ่มหล่อนักธุรกิจโปรไฟล์ดี เขาคนนี้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามเอสแบรนด์จำกัด โดยให้บริการซ่อมบำรุงและปกป้องสีผิวรถยนต์ พร้อมกันนี้ยังเปิดบริษัทด้านซอฟต์แวร์ไอทีอีก 2 บริษัท มีธุรกิจร้านอาหารในชื่อไทม์ มีโรงยิมเป็นของตัวเองในชื่อเบสแบงคอก ธุรกิจบริษัทด้าน sport marketing กับอีเวนต์และอีกมากมาย โดยทุกธุรกิจของไฮโซไนเกิดจากความชอบล้วนๆเลยนั่นเอง ไฮโซพีทกันตพร สามีหนุ่มสุดหล่อของนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปริยดา ปัจจุบันไฮโซพีทดำรงตำแหน่งกรรมการบริษัทบางกอกเซนต์ฮอสพิทอลจำกัดมหาชน หรือ BCH ที่ทำธุรกิจโรงพยาบาล ซึ่งมีโรงพยาบาลในเครือทั้งหมด 15 แห่ง และโพลีคลินิก 1 แห่ง ตั้งอยู่ในกรุงเทพ ต่างจังหวัด และในสปป.ลาว แถมไฮโซพีทยังถือหุ้นใหญ่ของ BCH อีกด้วยนั่นเองครับ ปิดท้ายกันที่ไฮโซแอมพิธาน หวานใจของนางเอกสาวออมสุชา หนุ่มหล่อนักธุรกิจหมื่นล้าน ที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการบริษัท KCE Electronics จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและส่งออกแผ่นพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ในภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังรั้งตำแหน่งประธานกรรมการบริษัท The Face Shop ประเทศไทย และยังมีอีกหลากหลายธุรกิจในมือนั่นเองครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง 108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ